อืม คนตื่นได้แล้วคนตื่นได้แล้ว
เออ
อันนี้ดึกแล้วเหรอ
อืมผมก็ไม่รู้ว่าดึกหรือเช้าเนี่ย เอกตื่นยังคุณเอก
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
เดี๋ยวออกไปข้างนอกกันดีกว่าโอ้ผมขอโทษ
โอ้ย
เอาไปเอาไปเอาไป
เดี๋ยวคุณผลักผมแล้วอ้าวคุณปิดประตูทำไม
ผมไม่ได้ปิด ออกออกออก โอ้ย พวกเรา ตอนเนี้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ผมขอโทษ เอ้ยเดี๋ยวคุณบิ๊กคุณเอาเสื้อผ้าออกตอนไหนเนี่ย
อ๋อ เมื่อคืนผมหนีไปเอาเสื้อผ้ากลับ
อ๋อโอ้ คุณรอดกลับมาเหรอ แล้วแขนคุณนี่เป็นรอยช้ำเลยนะ
เออ
เลือดใช่ไหมเนี่ยไอ้ตั้งแต่ตอนรอยโดนกัด
เอ้ย
โอ้ยังเจ็บอยู่ไหมครับเนี่ย
นิดหน่อยครับ
โอเคครับ คุณเอกครับ
ครับ
อ่าในใต้ดินของคุณนี่มันจะพอมีเสบียงเหลือบ้างไหมครับเนี่ย
ผมว่ามันมันมันก็เหลือนะแต่มันอาจจะไม่พอ
เอางั้นเหรอครับอุ้ย ผมว่าเราควรไปหาเสบียงนะครับ
งั้นเราไปกันเลยไป
เนาะโอเคป่ะ เอ้ยตอนนี้เราก็เดินมาไกลแล้วยังไม่เจออาหารเลยทุกคน เอาไงดีเนี่ย
หิว
ผมหิวจะตายแล้ว โอ้ย
เออผมรู้ผมรู้เราหิวแต่เราต้องไปก่อน เฮ้ย เรายังไม่เจออะไรที่มัน เป็นที่ที่เอาไว้หาเสบียงได้เลยอะ เฮ้ย แสงอะไรอะ เอ้ยเอ้ยพวกเราลองไปเช็คกันไหมเผื่อเผื่ออาจจะเป็นคน
ไป
เฮ้ยไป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 
ซอมบี้กดไฟหรือเปล่า
มันจะมีเหรอ
คุณเลยวะ
ที่มาเร็วรีบมา
มันมันบันไดมันชันมาก
เอ้ย ก็ไม่มีอะไรนี่
ก็ไม่มีอะไรนี่นา
อ้าวแล้วผีแสงคืออะไรอ่ะ
เออแล้วเมื่อกี้แสงอะไร
เฮ้ยตรงนี้มีกระจกแตกเหรอ
โอ้ย
เฮ้ย
เหมือน
เฮ้ยเสียงปืน พวกเราเสียงปืน
เฮ้ย
โอ้
ผมมาจากทางซ้ายอ่ะ
ลอง เอ้ยลองลองไปดูลองไปดู ทางลงใหญ่อ๋ออยู่นี่ ทุกคนเอ้ยอย่าเพิ่งนะทุกคนอยู่ย่อ เราต้องย่องย่องไปดู
โอ้ยพวกซอมบี้หน้าโง่
เฮ้ยตายซะพวกซอมบี้ตายตายให้หมดเลย
จัดการให้หมดเลย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยจะหมดแล้ว
โอ้ยเออตายดิเออ
หมดแล้วจะหมดแล้วโอเคหมดแล้ว
ตายหมดเลย
เฮ้ย นั่นนั่นมัน น่าจะเป็นพวกตำรวจนะ เฮ้ยเอาไงกันดีอะ
เราไปขอความช่วยเหลือกันไหม
ใช่
ไปนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อะไรนะ
เฮ้ยแต่เรายังไม่รู้เลยเขาเป็นคนดีหรือเปล่าอะ
อะไรอะไร แต่เราว่าดีนะ
แล้วว่าเลวนะ
มั่นใจเหรอ
เขาเป็น
งั้นเหรอ
ว่าไงครูว่าไง
เออเราต้องเออก็ลองเอาไปกันเขาอาจจะช่วยเราได้
เออ
นะ
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกนาย
เดี๋ยวเต้อย่าไปอย่าไปรอดูดีกว่ารอดูดีกว่า
เราดูครับ อุ้ย
ใช่ใช่
เอาไงต่อดี
โอ้โอ้เอาเอาไงต่อดีอะ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
เฮ้ย
ครับช่วยด้วย
ครับ
ใครเนี่ย
ครับ
โอ้
ก็ผมหนีซอมบี้มา
ฮะอยากให้ความช่วยเหลือเหรอ
โอ้
ผมต้องการที่ปลอดภัยอยู่
อะไรนะต้องการความช่วยเหลือ
เอาไงดีพวกเออเดี๋ยวเราพาเขาไปที่ปลอดภัยป่ะ
เออเออเราช่วยพวกเขาป่ะ
ฮะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่นิ่งอยู่นิ่งเลย
เฮ้ยพวกแกเนี่ยอยู่นิ่งๆไปเลยนะ
อย่ายิงพวกผมเลยผมผมไม่ได้ติดเชื้อ
อย่ายิงพวกผมเลย
โอ้ยเนี่ยแล้วไอ้ตรงรอยกัดนั่นคืออะไรฮะบอกบอกได้ไหม
ใช่พวกเราไม่ติดเชื้อ
นั่นดิเออทำไม
ผมผมไม่ได้โดนกัดผมโดนซอสมะเขือเทศหก
โอ้ยคนอย่างพวกแกมันหลอกลวงนั่น
ผมเลยเป็นอย่างนี้
คนอย่างพวกแกเชื่อถือไม่ได้
แหละ กะจะเอาตัวรอดใช่ไหมล่ะอยู่นิ่งๆนะเว้ยเดี๋ยวยิงเลย
ครับผมยอมแล้วครับผมไม่ได้เป็นจริง
เฮ้ย เฮ้ยเอกตอนนี้ครูเฟิร์สกับบิ๊กแย่แล้วอะเอาไงดีอะ
เราเราควรไปเจรจาดีไหม
ผมว่าไม่ได้หรอกยังไงเขาก็คงไม่เชื่อ ผมว่าเราคงต้องไปจัดการสองคนนั้นแล้วล่ะ
จัดการยังไงอะ
เราเราต้องอ้อมไปครับ ตามผมตามผมมาตามผมมา
ได้เลย
ผมว่า ทางนี้มันน่าจะอ้อมได้อยู่ คุณเอกตามผมมา
ตามอยู่ตามอยู่
นี่ครับ ตรงนี้มัน อ่ะมีซอกนี้อยู่นำมาตามมาตามผมมา โอเค คุณอ่ะคุณเอกนิ่งๆนะ เราต้องเราต้องเราอยู่ใกล้เกินไปไม่ได้เสียงฝีเท้ามันจะดัง
ได้ได้
เราต้องเดิน ย่อไปเอกคุณเอกมาเร็ว
โอ้ยอยู่นิ่งๆนะเว้ย
เฮ้ยเอ้ยเราเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
ตามอยู่ตามอยู่
โอ้ย
ยิงเดี๋ยวยิงหยุดหยุดนิ่งๆโอ้
เรากดขยับไปแต่นิดเดียวยิงทิ้งนะ เฮ้ย
โอ้ย
คุณเอก ตามมาตามมาตอนนี้
งั้นพวกแกวางของมีค่าไว้ทั้งหมดเลยนะ
ทำอยู่ทำ
มีคนอื่นมากกว่านี้ไหม
คุณเอกอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ คุณเอกตรงตรง
ได้ได้
หรือว่ามีแค่นี้
นี้ต้องเบาๆเบาๆ
เอ้ยอย่าขยับอย่าขยับเออเอ้ย
เอก
เอ้ยไอ้
ระวัง
ผมให้
คนไอ้
นะเพื่อนระวัง
สัญญาณ
คนที่โดนกัดอะอย่าขยับเว้ย
ระวัง
เฮ้ยคุณเอกอยู่ตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้น
เฮ้ย
ได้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 
เดี๋ยวผมให้สัญญาณ
งั้นพวกแกจะยังไม่ติดเชื้อ
นับหนึ่งสองสามแล้วจัดการที่ด้านหลังตรง
อย่าเล่นตุกติกนะ
แต่อีกสักพักเดี๋ยวพวกแกกลายเป็น
ตรงคอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซอมบี้เนี่ย
เดี๋ยวเตะคุณเตะ
ครับผม
คุณเตะเอาคนซ้ายหรือคนขวา
ผมอ่าผมเอาคนซ้ายดีกว่าเดี๋ยวสลับคุณ
ระวังนะเพื่อนระวังเดี๋ยวมันจะพุ่งมากัดระวัง
ได้ได้สลับกันสลับกัน
เอ้ยเอ้ย
โอเค
เฮ้ยกูบอกให้อยู่นิ่งๆไง
หนึ่ง
โอเค
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยไม่อยู่
สอง
ฉันบอกให้อยู่เฉยๆนะ
นิ่งๆเหรอ
สามจัดการ
เดี๋ยวยิงทิ้งนะ
เฮ้ย
เย้
ว้า
เฮ้ย เราจัดการได้จริงด้วย ตอนนี้เราน่าจะขโมยของจากพวกเขามาได้ ทุกคนขโมยขโมย เออ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มีอาวุธแล้ว
ใช่
แจ่ม
แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีเสบียงอย่างเดียว เออเราจะหาเสบียงได้จากที่ไหนในแถวนี้
ถามพวกนั้นไหม เราถามพวกนี้ก่อนไหมตำรวจน่ะ
เขาสลบแล้ว
อ้าว
อ่าใช่ใช่คุณเอกรู้ไหมครับ
ผมผมไม่รู้อะ
เออ เราลอง เดินต่อกันก่อนเนาะทิ้งสองคนนี้ไว้ตรงเนี้ยแหละ เอ้ยยังไม่เจอร้านอาหารดีๆเลย เฮ้ยเฮ้ยนี่มัน
นี่มันแมคโดนัลล์
เฮ้ยไม่ใช่เอกเรียกให้ถูก
ฮะ
แม็กโกลบอล
อ๋อ
เออ เรียกชื่อสถานที่ไม่ถูกนี่จบเลยนะ
ทำไมอะ
โอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปร้านนั้นแล้วไปหาอะไรเนี่ยนะว่าเผื่อมีอะไรให้กินบ้าง
ก็ดีเหมือนกันอะ
โอเคไปปะ ทุกคนตามมาทุกคนตามมา เมื่อกี้ผมโดนอะไรเลย
ดาวตกเปล่า
อาจจะใช่ฮะ โอเคทุกคนลองหาดูนะว่าแถวนี้มีอะไรกินบ้างอ่ะ
อืมขนมปัง
ตรงนี้มีกล่องแต่ไม่มีอาหารเลย
อ๋อตรงนี้มีซุปอยู่ โอเค เดี๋ยวผมลองหาอะไรนิดหน่อยนะ อืมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะเอกได้ยินไหม
ได้ยินเหมือนมีคนทุบกระจกเลย
เออเออ ลองลองขึ้นไปดูลองขึ้นไปดู เฟิร์สเฟิร์สครูเฟิร์สครูเฟิร์สครับ
ไป
ครับ
เออลองลองขึ้นมาดูครับ
ไหนครับเกิดอะไรขึ้น
ไม่เห็นมีอะไรเลยเฮ้ยเฮ้ยกระจกแตก
โอ้
เฮ้ยครูเฟิร์ส
แต่ทุบกระจกนี่
อะไรอ่ะ
ครับ
เฮ้ยมีขวดน้ำอะไรด้วย
มีคนทุบกระจก
นี่มันขวดน้ำอะไรอ่ะหรือว่าจะเป็นน้ำผสมสี
เอ๊ะ มีด้วยเหรอครับ
ผมก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่าเก็บไว้ก่อนเนาะเก็บไว้ก่อนเผื่ออาจจะเป็นกินได้เอ้ยแล้วคุณบิ๊กไปไหนอ่ะ
เออนั่นสิครับ ผมว่าเขาอยู่ตรงห้องน้ำนะ
อ๋อเหรอโอเคไปดูไปดูไปดู เฮ้ยคุณบิ๊กคุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะครับ
อ้าว
มันเป็นผลข้างเคียงของยา
ยาเหรอครับยารักษาหน้าเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋องั้นวันนี้เราคงต้องพักกันที่นี่ก่อนนะบิ๊กบิ๊กเอามาเอามา อ้าวอ้าวคุณเอกวางเตียงให้แล้วเหรอบิ๊กบิ๊กมานอนมานอนมามานอน โอเคเดี๋ยวผมวางแคมป์ไฟไปตรงนี้ โอเคคุณบิ๊กคุณนอนก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องออกเดินทางกันต่อด้วยต้องพักให้เต็มที่นะครับ
ครับ
โอเค เออคุณเอกครับ
ครับผม
มีแผนอะไรต่อไหมครับเนี่ย
ผมมีแต่แผนที่อะครับ อ่ามีมีครับมีแผนไปไปรถไฟกันครับ
อ๋อเหรอครับ โอเคครับผม โอเคงั้นผมว่าเรานอนกันเลยดีกว่าเนาะ
ก็ดีครับ
อ่าฝันดีครับคุณเอกฝันดีครับครูเฟิร์ส
วันนี้ครับ
โอเคครับผม อืมง่วงจังเลย อ่ะฝันดีครับคุณเอกฝันดีครับ
ฝันดีครับคุณเตะ
ครับผมอืม